สำหรับวันนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการลงคำสั่งคสช.นะคะเพื่อที่จะตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ทั้งเก้าด้านค่ะโดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานค่ะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ลงนามในคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติวันนี้นะคะแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์คสช.เพื่อเร่งรัดการดำเนินการในส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆให้เกิดการบูรณาการสอดคล้องรองรับยุทธศาสตร์ของคสช.ทั้งเก้าด้านค่ะเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิรูปประเทศไทยเป็นในทิศทางที่มีความเหมาะสมและยั่งยืนโดยนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติ ซึ่งคณะทำงานนะคะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นั้นก็จะมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองหัวหน้าคสช.เป็นประธานคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นรองประธานมีกรรมการประกอบไปด้วยพลเอกสิริชัยดิษฐกุลปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกวรพงษ์สว่างเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกไกรสรจันสุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมพลเอกวิลาศอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกถาวรมณีพฤกษ์คุณอัมพลกิติอัมพลคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ สำหรับคณะกรรมการชุดนี้นะคะก็จะมีหน้าที่ติดตามและประเมินผลการดำเนินการของส่วนราชการรายงานผลการดำเนินการทั้งเรื่องของข้อเสนอแนะแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข การหามาตรการหรือว่ากลไกในการประสานความร่วมมือระหว่างส่วนราชการและหน่วยงานของภาครัฐมีการแจ้งต่อหัวหน้าคสช.นะคะเพื่อขอให้มีการประชุมร่วมกันของคสช.และครม.ดำเนินการตามยุทธศาสตร์แต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อช่วยงาน มีการเชิญข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐหรือว่าภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงให้ข้อเท็จจริงทั้งเรื่องของเอกสารหรือว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณาค่ะ โดยคณะอนุกรรมการและคณะทำงานตามคำสั่งนี้ให้มีการพิจารณาเบิกจ่ายเบี้ยการประชุมตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเบี้ยการประชุมกรรมการและการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นเพื่อให้เบิกจ่ายได้ตามระเบียบของทางราชการโดยเบิกจ่ายจากงบประมาณของสำนักงานเลขาธิการคสช.ค่ะ